สวัสดีค่ะ เรื่องราวของ episode 4 แสงธรรมส่องโลก ปฐมเทศนาและสังฆรัตนะจะเป็นยังไงต่อ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ
หลังตรัสรู้ พระพุทธองค์ทรงพิจารณาธรรมะที่ค้นพบว่า ลึกซึ้งเกินกว่าที่คนทั่วไปจะเข้าใจ จนเกือบจะน้อมพระทัยที่จะไม่สั่งสอน แต่ท้าวสหัมบดีพรหมได้มาทูลอาราธนาให้ทรงแสดงธรรม เพราะยังมีผู้คนที่มีกิเลสเบาบาง พอจะเข้าใจได้อยู่ พระองค์จึงทรงตรวจดูสัตว์โลกด้วยพุทธจักษุ เปรียบผู้คนเหมือนบัวสี่เหลา และตัดสินพระทัยที่จะแสดงธรรม พระองค์ทรงระลึกถึงปัญจวัคคีย์ จึงเสด็จไปโปรดที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน เมืองพาราณสี ณ ที่นั้น พระองค์ได้ทรงแสดงธรรมเทศนากันแรกคือ ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ซึ่งแปลว่า สูตรว่าด้วยการหมุนวงล้อแห่งธรรม ใจความสำคัญคือการปฏิเสธทางสุดโต่งสองสาย และให้ดำเนินตามทางสายกลาง คืออริยมรรคมีองค์8พร้อมทั้งอธิบายอริยสัจสี่คือ 1. ทุกข์ ความจริงว่าด้วยความทุกข์ การเกิด แก่ เจ็บตาย 2. สมุทัย ความจริงว่าด้วยเหตุแห่งทุกข์ คือ ตัณหา 3. นิโรธ ความจริงว่าด้วยการดับทุกข์ คือการดับตัณหา และ 4. มรรค ความจริงว่าด้วยหนทางสู่การดับทุกข์ คือมรรคมีองค์8เมื่อจบพระธรรมเทศนา ท่านโกณฑัญญะได้เกิดดวงตาเห็นธรรม คือเข้าใจแจ่มแจ้งในคำสอน และได้ทูลขอบวช พระพุทธองค์จึงประทานการอุปสมบทให้ด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา ท่านโกณฑัญญะจึงกลายเป็นพระสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนา ในวันนั้นเอง พระรัตนตรัยคือแก้วอันประเสริฐสามประการ ก็ได้บังเกิดขึ้นครบถ้วนสมบูรณ์ ได้แก่ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ตลอด 45 พรรษา พระพุทธองค์ทรงออกเดินทางเผยแผ่คำสอนไปทั่วแคว้นต่างๆ โปรดผู้คนทุกชนชั้นวรรณะ ตั้งแต่กษัตริย์ พราหมณ์ พ่อค้า ไปจนถึงคนยากจน และโจรอย่างองคุลิมาน ก่อเกิดพุทธบริษัทสี่คือ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา มีบุคคลสำคัญมากมายที่เข้ามาเป็นกำลังของศาสนา เช่น พระสารีบุตรผู้เลิศทางปัญญา พระโมคคัลลานะ ผู้เลิศทางฤทธิ์ พระเจ้าพิมพิสารและอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ผู้สร้างวัดเชตวันมหาวิหารถวาย
จบแล้วนะคะสำหรับ episode นี้ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป เชิญรับฟังต่อได้ที่ episode 5 วาระสุดท้าย ปรินิพพานและคำสอนสุดท้ายค่ะ